อยู่ที่ หน้าตลาดเทศบาลสกลนคร โอ้โหก็ตลาดเขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ไปเดินดูก้าวชอบกินอะไรกันแถวนี้ คุณชอบกินอะไรมา เออ นี่ส่วนมากจะเป็นพวกกับข้าวโอ้โห นี่ร้านเป็นร้านหมูกรอบอะไรพวกนี้เนาะ นี่เป็น ร้านยำต่างๆเนาะ มีแซลมอนแซลมอน ตลาดยำเนาะ มีร้านอาหารไทยสามโทน มีพวกแกงต่างๆเนาะ โอ้โหน่าจะเป็นก้อยเนื้อ ไม่ยนลาบก้อยเนื้อ อืม นี่เป็นพวกน้ำพริก ข้าวแกง ที่นี่ข้าวแกงเยอะมากนะสามสิบบาทก็มีขายเนาะ สี่สิบ สามสิบสี่สิบแล้วนี่เป็นหมูกรอบ โอ้ หมูกรอบ คนเยอะมาก นี่ หมูทอด หมูเสียบไม้ทอด มีพวกสลัดสามสิบห้าบาทนะ ข้าวแกงเราเป็นพวกขนมหวานเนาะ ตลาดเขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ก้อนขนมหวาน โอ้ ของหวานสิบห้าบาท มันจะมีเป็นข้าวแกงแบบ พื้นถิ่นเนาะ นี่ก็จะมีเป็นอะไร ร้านขายเป็ด ข้าวหน้าเป็ดบะหมี่ เป็ดย่างอะไรพวกนี้เนาะ โอ้โห จะมีขนมปังแล้วก็มีร้านปิ้งย่าง โอ้โหไก่ทงไก่ทอดเต้าหู้ โอ้ร้านนี้ใหญ่มากพี่น้อง รอส้มตำสองครก โอ้โห ฝั่งนู้นก็คงไม่มีอะไรเนาะมีแต่เป็นผักอะไรพวกนี้หรือเปล่า เนาะน่าจะเป็นพวกผักพวกอะไรพวกนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าที่นี่เขามีเป็นร้านผัดไทยด้วยอะไรนะ อ่าปาปานีเหรอเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูผัดไทยแล้วกันเนาะ